อัปเดตพยากรณ์อากาศ วันที่ สิบหก ธันวาคม ประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศหนาวเพิ่มมากขึ้น รวมไปถึงอาจมีน้ำค้างแข็งเป็นบางแห่ง เนื่องจากมวลอากาศเย็นได้แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณดังกล่าว ส่วนภาคใต้เฝ้าระวังฝนตกหนักถึงหนักมาก และระวังน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ในช่วงเช้าวันนี้ สิบหก ธันวาคม ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นถึงหนาว โดยอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อย เนื่องจากบริเวณมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ส่วนภาคใต้ตอนล่างยังคงมีฝนตกหนักถึงมากเป็นบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส เนื่องจากลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทย และภาคใต้มีกำลังแรงขึ้น สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังแรงระดับปานกลาง โดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร อ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนทะเลอันดามันมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่ง และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ธันวาคม ประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิสูงขึ้น กับมีหมอกในตอนเช้า โดยบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว และจะมีฝนเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน และทะเลจีนใต้จะมีกำลังอ่อนลง ประกอบกับมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก เคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน หลังจากนั้นในช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิลดลงอีกครั้ง
เนื่องจากบริเวณมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ประกอบกับมีลมตะวันตกในระดับบน พัดปกคลุมบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นโดยทั่วไป และมีน้ำค้างแข็งบางแห่งบริเวณภาคเหนือ สำหรับภาคใต้ในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคม มีฝนลดลงแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากทางตอนล่างของภาค เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ จะมีกำลังอ่อน โดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร อ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง ขอให้เกษตรกรบริเวณประเทศไทยตอนบน เตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรตลอดช่วง ตั้งแต่เช้าวันนี้ถึงค่ำคืนนี้ ภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วง ส่วนเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างควรงดออกจากฝั่ง
พยากรณ์อากาศในแต่ละภาคค่ะ ภาคเหนือ ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบแปด ธันวาคม จะมีอากาศเย็นถึงหนาว กับมีหมอกในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อย โดยมีฝนเล็กน้อยในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ธันวาคม อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคม อากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลง สามถึงสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือภาคอีสาน ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบแปด ธันวาคม อากาศเย็นถึงหนาว โดยมีฝนเล็กน้อยในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ธันวาคม อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด เก้าถึงสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคม อากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบหกถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบแปด ธันวาคม จะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในช่วงวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม อากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออก ความเร็ว สิบห้าถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบแปด ธันวาคม อากาศเย็นในตอนเช้า ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ส่วนในช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคม อากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส
ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ในช่วงวันที่ สิบหก ธันวาคม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ กับมีฝนตกหนักมากบางแห่ง บริเวณตอนล่างของภาค ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณตอนล่างของภาค ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ในช่วงวันที่ สิบหก ธันวาคม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ทางตอนล่างของภาค ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร
ในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ทางตอนล่างของภาค ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส กรุงเทพและปริมณฑล ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบแปด ธันวาคม อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมข่าวสารจากทางช่องข่าวสาร Thailand ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ